you gonna do? you gonna do come they What What when f นะครับเรามาดูคลิปของจากัวนะครับอาทิตย์ที่สองจากัวนะครับมาดูวิธีการพาน้องหมาใส่อลาสกันมารามิวนะครับพาไปเดินนะครับแล้วก็มีทิคเล็ดเล็กน้อยก่อนออกจากบ้านนะครับว่าเวลาที่เราเปิดประตูเนี่ยน้องหมาต้องรู้สัญลักษณ์ของการคอยก่อนนะครับแล้วก็รู้จักการที่จะว่าเชื่อฟังคำสั่งเราก่อนออกจากบ้านนะครับถ้าน้องหมานะครับยอมปฏิบัติตามได้อย่างนั้นนะครับ เวลาเราออกไปเดินนะครับส่วนมากเนี่ยน้องหมาจะเดินตามแบบปกตินะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันนะครับ We spend the night out. i sound. If we spend the night out, come on, come on. I'm in the sound. If we spend the night out, I'm in sound. If we spend the night. So